ผักชีโรยหน้าของแก้ว แม่บุษบาเตรียมไปตลาดเธอหันไปบอกลูกสาวตัวน้อยชื่อแก้ว ที่กำลังนั่งเล่นของเล่นอยู่ในห้องครัวว่า แก้วจ๋าลูกช่วยทอดปลาในกระทะให้เสร็จนะ แม่จะกลับมาพร้อมผักสดใหม่ ได้ค่ะคุณแม่ แก้วตอบเสียงใส แต่พอแม่บุษบาออกไปปุ๊บ โทรทัศน์ก็เรียกหาแก้วเดินไปนั่งจ้องจออย่างเพลิดเพลิน ลืมปลาในกระทะไปเสียสนิท แช่ แช่ เสียงฉ่าดังมาจากครัวแก้ว ได้กลิ่นอะไร แปลกๆ โอ้ย ปลาหนู แก้วรีบวิ่งไปที่กระทะ เห็นปลาทอดกลายเป็นสีดำไหม้เกรียมไปแล้วครึ่งตัว แก้วคิดคิด ทำยังไงดีนะ สายตาเธอเหลือบไปเห็นผักชีสดๆ ที่แม่บุษบาวาง เตรียมไว้แก้วปิ๊งไอเดีย เธอรีบหยิบผักชีมาสับๆ แล้วโรยลงบนตัวปลาไหม้เต็มไปหมด กลับมาแล้วจ้ะ แม่บุษบาเดินเข้าครัวพร้อมตะกร้าผักสด พอเห็นปลาบนจานก็ยิ้ม แต่เมื่อมองใกล้ๆ เธอก็ขมวดคิ้ว แก้วจ๊ะ ทำไมปลาถึงมีผักชีเยอะขนาดนี้ และตรงนี้ไหม้ไม่ใช่เหรอ แม่บุษบาลูบหัวแก้ว เบาๆ แล้วพูดว่า ลูกจ๋านี่แหละ ที่เขาเรียกว่า ผักชีโรยหน้า หมายถึงการทำดี แต่เพียงผิวเผินทำแค่ให้ดูสวยงามจากภายนอก แต่ไม่ได้แก้ไขความผิดพลาดที่แท้จริงจ้ะ คราวหน้าต้องรับผิดชอบให้ดีนะ